ก็อยากให้ดูความใหญ่ของมันนะ เฮ้ยอาเฮียดู เห็นไหม โอ้ยหนัก มันถึงเจ็บไง ป่ะเดี๋ยวเราค่อย มาล้างหูกันโย่มาดูข้างนี้กันเพื่อนๆเราก็แซะเลยแซะแล้วก็งัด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  ช่วงนี้โอ้ย ลมพัดแรงมากอ่ะเนี่ยถ้าไม่มีงานนะผมจะออกไปเล่นว่าวแล้วอ่ะ พอลมแรงเนี้ยชอบมาก วันว่างๆอ่ะลมไม่มีเลยอ่ะพอมีงานก็มีลมหมดเลยไม่ได้เล่นว่าวเลย เฮ้ย นี่นะ เอาตรงไหนออกอีก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ค่อยๆแซะเอา แซะแล้วงัดงัด ออกมาสิ นี่ไงนี่ไง เอ๊ะขี้หู มากองข้างนอกก่อน อียา กองอยู่ข้างนอกเนี่ย ทิ้งไปทิ้งไป เดี๋ยวมาโดนมือ แต่มันเป็นขี้หูผงเลยนะครับข้างนี้ไม่มีขี้หูแฉะเลย เป็นขี้หูผงอยู่ โอ้ด้านในมีขี้หูแผ่นด้วยเหรอเนี่ย แผ่นจริงๆด้วยอ่ะ เอ๊ะผมจะเล็งแผ่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผมปรับมุมกล้องแสงนิดนึง อยากให้เห็นทางบ้านเห็นน่ะขี้หูแผ่นเนี่ย ถ้าเอาออกได้นี่โล่งๆเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมมุมเนี้ย อียา อียา ใช่ไหมเห็นกันไหมเนี่ย มุมเนี้ย เนี่ยคือขี้หูแผ่น โอ้ย อยาก ถึงแก้วหูเลย เฮียผมจะใช้ส้อมหมุนนะ อาจจะเจ็บนิดนึงนะมันไปดึงขอบแก้วหูด้วยนะ เอ๊ะทุกทีไม่เคยมี ขี้หู เป็นแผ่นถึงขอบแก้วหูแบบนี้ จะหมุนแล้วนะเฮีย อยู่นิ่งๆนะอย่าดึงหูหนีนะ เจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง เจ็บนิดนึงโอเคหลุดแล้ว อ้าย ดูสิ ใหญ่มากใหญ่จริงๆ สมมติเนี่ยถ้าขี้หูเป็นทองเนี่ย แค่ออกมาจะแบ่งกับลูกค้ากันยังไงเนี่ย <laughs> คิดเล่นๆคิดเล่นๆตอนนี้เราก็มาล้างโชว์กัน ล้างน้ำยาโชว์ก็เราจะไปขูดขี้หูผงๆออกกันเลยนะ อยู่ทั้งบ้านมีความสุขไหม ตอนนี้ผมก็พยายามดัดจริตทำเสียงสองเนี่ย ให้ทางบ้านได้ฟังกัน เสียงสองนี่ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะว่าเสียงสองนี่บางทีก็มาบางทีก็ไม่มาแล้วแต่อารมณ์ มีคนบอกว่า ลองทำเสียงหนึ่งอีกทีสิ โอ้ยเสียงหนึ่งเนี่ยทำยากยาก เสียงหนึ่งนี่ไว้ออดอ้อนกับลูกกับเมียอย่างเดียวเลย เอาเสียงสองไปก่อนละกันครับ เสียงหนึ่งนี่มันต้องรออารมณ์อีกทีอะ <laughs> ยากมากยากมาก ตอนนี้เห็นคิ้วแล้วเดี๋ยวก่อนนะขอปรับมุมกล้องนิดนึง มุมอยู่ๆแสงมันก็ไม่เข้าอ่ะ ใช่ไหม น่าจะดีขึ้นแล้ว เห็นข้างในละ ตรงนี้ โอ้ ดูเหมือนผมนี่จะเป็นตะกอนหินปูนในหูชั้นกลางหลุดอีกแล้วนี่ เป็นบ่อยๆนะอีตะกอน ในหูชั้นกลางวันหลังเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปสอนให้ดู ว่าเขาทำยังไงกันวิธีแก้ตะกอนหินปูนในหูชั้นกลาง เพราะผมเนี่ยเป็นผู้ชำนาญการเลย เรื่องกายภาพบำบัดเรื่องนี้ผมถนัด วงเล็บถนัดมาก เป็นอยู่ทุกวันเป็นอยู่ทุกมุม เป็นแบบจนจำขึ้นใจเลยอ่ะป่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอันก่อน ก็มาต่อกันครับ เราจะปั่นไปที่แก้วหูด้านในเลย ถึงแก้วหูด้านใน ตอนนี้ผมกำลังอยู่ระหว่างการ รอน้ำยาเวลาย้อมนะเราจะใช้สีน้ำตาลอ่อนเนี่ยมาย้อมแล้วก็ให้เป็นสีดำ แบบ ดำดำธรรมชาติอะคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ dark brown dark brown ฝรั่งเรียกว่า dark brown จะดำก็ไม่ดำจะมืดก็ไม่มืดจะน้ำตาลก็ว่าเลยน้ำตาลเข้มไปอีก อันนี้ก็โอเคละ แก้วหูสะอาดแล้วอ่ะมาต่อกันอีกทีต่อกันด้วยอันแบบเดิมครับสำลีแบบเดิม เพิ่มเติมคือความมันนี่แหละครับ ก็ อยากจะขอให้ทุกคนนะครับมีกำลังใจในการใช้ชีวิต อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบคิดบวกอ่ะผมในความรู้สึกผมเนี่ย ผมไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไงอ่ะแต่ผมคิดว่า คนที่เกิดมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย มันเท่ากันหมดนะครับ บางคนบอกต้นทุนเราแตกต่างกันนะนู่นไม่จริงนะครับ ต้นทุนของเราคือเราเกิดบนโลกใบเดียวกัน มี 24 ชั่วโมงเท่ากัน เรามีชีวิตหนึ่งเท่ากัน ฉะนั้น ถ้าคุณไปเปรียบเทียบเรื่องเงินเนี่ยคุณอาจจะสู้เขาไม่ได้ เรื่องการอยู่อาศัยสภาพฐานะสังคมการแต่งกายคุณสู้เขาไม่ได้หรอก คุณไปวัดเอานี่ดีกว่าสุขภาพดีมีความสุขคุณมีความสุขเท่าไหร่ คนอื่นก็จะอิจฉาคุณมากเท่านั้น คุณมีสุขภาพดีมากเท่าไหร่ คนอื่นก็จะอิจฉาคุณมากเท่านั้น มันอยู่ที่คุณอะวัดคุณค่าของตัวคุณเองด้วยอะไร ถ้าคุณวัดด้วยวัตถุ คุณก็จะจมปลัก อยู่กับความโง่เขลาแบบนั้น คือผมอะเคยบอกไว้หลายๆคลิปนะครับ ว่าคนเก่งอะทำงานเลี้ยงตัวเองได้ คนโง่เนี่ย หาความสุขไม่ได้ครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า โอ้ยลมแรงมากเลย ฝนจะตกแล้ว โอ้ยที่นิ้วดำๆเนี่ย ที่เห็นเนี่ย นิ้วมือด้านซ้ายที่ดำเนี่ย คือรอยไหม้ของ ตอนนี้ผมทำมอเตอร์ไซค์จาก ไอ้อะไรนะ ไอ้ไฟแช็กแก๊สเล่นอ่ะ มันก็เลย แล้วผมบางอันมันต้องมีการเจาะแล้วก็การเผาอ่ะ มันก็เลยติดเขม่าพลาสติกที่มันไหม้และดำออกมา ก็เลยต้องทำอย่างนี้ เห็นไหม โอ้ย ไปถึงหูด้านในเลยมั้งเนี่ย เห็นหูด้านในแล้ว โอ้ย ใช่ใช่ใช่ รูหู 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 โอ้ มีเศษขี้หู หลุดออกมาด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ไปขูดออกก่อน เห็นไหมเนี่ย เห็นกันไหมนี่ไง นี่ไง นี่ไง ติดออกมานี่แล้ว อ๋อ โอเค โอเค ตอนนี้เรามาโชว์ให้ดูที่เห็นเนี่ย ที่หมุนหมุนอยู่เนี่ย คือไม้เสียบลูกชิ้นนะครับท่าน เพียงแต่เราเอาสำลีเนี่ยไปพัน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 แล้วก็เอาไปปั่นให้ท่านดู เห็นไหมครับ ไม้สำลีเนี่ยจำเป็นไหมที่ต้องใช้คัตเติ้ลบัดไม่จำเป็นเลยครับ เราสามารถใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยทำได้ครับ เห็นไหมโอ้ขี้หูก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเคาะเศษขี้หูทิ้งก่อน แล้วเราก็จะใช้อันเดิมเนี่ยแหละครับ ปั่นเข้าไปต่อ เพราะเราจะเน้นเอาเศษขี้หูข้างในออกนะครับ โอ้ใช่ใช่ แหมกล้องก็สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยอ่ะ มือผมไปโดนเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับท่าน ทำความสะอาดข้างนอกก็ได้ครับ ไม่ใช่ทำแต่ข้างในข้างนอกเราก็ทำได้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เราก็ทำให้มันสะอาดเลยครับอ๋อโอเค ขนดึงขนออกก่อน ใช่ไหมหมดแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มแคะหูกัน ตรงนี้ แซะแล้วก็งัดเบาๆ โอ้ย ง่ายมาก เขี่ยมาได้ ก็เช็ด ก็วันนี้เราก็มาค่อยๆแซะแล้วก็งัดกันนะ วันนี้ก็รอเชียร์วอลเลย์ทีมชาติไทยอยู่ ทั้งรุ่นใหญ่ตีในซีวีลีก แล้วก็รุ่นเล็ก อยู่21ชิงแชมป์โลก วันนี้เจอญี่ปุ่น งานยากนิดนึง นี่ โอ้ย ทำไมมันยากงี้เนี่ย วันนี้แคะหูงานยากกว่าอีก ใช่ไหม ออกมาแล้ว ใช่ไหม เย่ออกมาแล้ว ออกไม่หมดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนมุมหน่อยเปลี่ยนมุมหน่อย เปลี่ยนมุมกล้องปรับแสงหน่อย ลองดูซิตรงนี้ เห็นชัดไหม เห็นอีกมุมหนึ่งไหม เห็นกันไหมเอ่ย แม่แสงเข้าไม่พอ แต่ก็ยังแคะได้อยู่ แสงกันเข้า หักมุมอีกนิดนึงได้ไหมไม่ได้แล้ว แสงมันติดในนี่แล้ว ไม่เป็นไร ค่อยๆแซะมุมนี้ ค่อยๆแซะ เฮียวันนี้ขี้หูไม่ค่อยเยอะ แต่ก็มีนะแต่ไม่เยอะเหมือนเมื่อนั้นนะ วันนั้นขี้หูเยอะมาก วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ ช้าๆ มีขี้หูอีกนิดไหม เอ้าอะไรเนี่ย ใช่ไหม แม่มีติ๊กต็อกนี่ก็ดีอยู่อย่างนะมันเหมือนเก็บความทรงจำกันเลยอ่ะ เดี๋ยวจะล้างละ เริ่มกระบวนการล้างหูกัน ก็ค่อยๆปั่นกันนะ ไม่ต้องรีบตอนนี้ก็แค่ขูดขูดขูด ขูดเอาขี้หูผงๆเล็กๆให้ออกมาโอ้ข้างนอกก็มีแฮะ ก็มาจากไหนกันก็ไม่รู้นะได้เยอะๆแยะๆเลยเนี่ย ดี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  ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วช่วงนี้มาฟังเพลงพิกซี่สนุกสนุกว่าสามสาว สามสาวเหมือนเด็กไม่มีไส้กันเลย เอวบางบาง มีกล้ามท้องกัน 6-7 ลูกอ่ะโอ้ย ผอมจนกล้ามท้องขึ้นหรือน้องเต้นจนกล้ามท้องขึ้นก็ไม่รู้ หรือเป็นทั้งสองอย่างเลย ฟิตร่างกายได้ดีมากเลยฮะ ก็เราไล่ตามดูคอนเสิร์ตที่น้องเล่นน่ะ น้องจะเล่นก็ประมาณสัก 40-50 นาทีเนี่ยถ้าร้องจริงๆน่าจะสัก 36-39 นอกนั้นน้องก็จะพักเหนื่อยกันนะ อยากเย็บใจ ใช่ไหม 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 โอ้ข้างนอกฝนปล่อยๆลงมาแล้ว ตอนนี้จะสำลี เราจะค่อยๆเอาสำลี ปั่นไปช้าๆไปถึงแก้วหูกันเลยนะ ถึงแก้วหูกัน ดูสิแก้วหูมีอะไรไหม มีขี้หูไหม ไม่ดูเหมือนไม่มีปัญหา ขมวดปมมาตรงกลางแล้ว ถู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 รอบนอก ตรงกลางแล้วใช่ใช่ เดี๋ยว เห็นไหมที่หูมันก็จะติดออกมาอย่างเงี้ยเห็นปะ เดี๋ยวเอาอันใหม่ มาต่อกัน อ๋อวันนี้ยังไม่ได้อวยพรแฟนคลับเลย ก็ขอให้แฟนคลับ ทุกๆคน รวมทั้งครอบครัวด้วยนะ มีความสุข ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยอายุยืนยาวกันด้วย ใช่ใช่ มีความสุขแล้วร่างกายแข็งแรง แข็งแรงแล้วร่ำรวยแล้วก็ต้องอายุยืนยาว อยู่กันนานๆจะได้มีความสุขเยอะๆเอ๊ะเมื่อกี้ขี้หูไปไหนติดเมื่อกี้ก็เห็นมันติดออกมา อ๋ออยู่นี่เดี๋ยวเขาออกก่อน เราจะเอาอันเก่าเนี่ยเข้าไป เอาขี้หูที่เป็นผงๆด้านในออกก่อน ตอนนี้ไปที่แก้วหูเลย ใช่เราไปแก้วหูให้ถึงไหมเนี่ย ไฟมันไม่ถึงอ่ะ ก็ว่าจะไปลองทดสอบ เปิดไฟฉายเนี่ยก็ลืมทุกทีเลย สมองน้อยๆเนี่ยจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว เห็นไหมเห็นไหมมีขี้หู ไปเดี๋ยวเราเอาอันใหม่ ตอนนี้เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงเห็นแก้วหูกันหรือยัง ตอนนี้ ปั่นไปที่แก้วหูแล้วถึงแก้วหูแล้วนะ ไปดูซิเป็นไง ก็เมื่อวานเนี่ยนั่งดูเกมU21นะตีกับตูนิเซีย โอ้โหเซตแรกนี่เอาน้องแคบหมูกับน้องเปียโนซึ่งสองคนเนี่ยคนหนึ่งอายุ16อีกคนหนึ่งอายุ17ก็ขึ้นมาตีชุดU21เลยแบบเจ๋งมากเลย แล้วก็หัวหน้าทีม U21 เนี่ย ก็คือน้องเฟิร์นวนิสลาซึ่งถ้าอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่น้องใส่เบอร์6แต่พอมาอยู่ชุดเล็กน้องใส่เบอร์12 อยู่U21นี่น้องใส่เบอร์12ใช่ใช่ น้องเป็นเหมือนแม่ทัพประจำทีมเลย ส่วนน้องแคบหมูนี่ใส่เบอร์20เอ๋แล้วก็น้องเปียโนเลยที่ขึ้นมาใส่เบอร์18หรือเบอร์19ก็ไม่รู้อะ แต่หัวใจของทีมก็คือเซตเตอร์เซตเตอร์นี่คือ เบอร์5เบอร์5นี่ถือว่าสุดๆเลยเก่งมากน้องเก่งมาก สไตล์การเซตเก่งมาก เสียอย่างเดียวน้องตัวเล็กอะบล็อกไม่ค่อยดี แต่ลูกเสิร์ฟน้องโออยู่นะแต่น้องแคบหมูนี่เมื่อวานทำได้14แต้มเท่ากับวนิสราศรีทาเลิศเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกอัน เห็นข้างในไหมเห็นข้างในกันไหม เราก็ เอาไปปั่นข้างในกันเลยนะเห็นไหม ปั่นข้างในเลยเอ๊ะเมื่อวานก็ชมใครอีกใช่ใช่บอลเร็วบอลเร็วก็โอ้โหทุบแน่นมากๆบอลเร็วรู้สึกจะเป็นอีกคนเบอร์6นะตัวใหญ่ๆ180เหมือนกันแต่ทุบแบบ ลูกหนักมากตีลูกหนักชุดนี้บอลเร็วทำงานดีๆเพราะว่ามีพี่หน่องปลื้มจิตเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยโค้ชอะโคตรเจ๋งอะ แนะนำน้องได้ดีมากๆเลย แล้วก็วันนี้ก็จะลุ้นทีมใหญ่ ทีมใหญ่นี่จะเล่นตอน 4 โมงเย็น 16 นาฬิกาส่วนทีมเล็กเนี่ยU21จะแข่งตอน 17 นาฬิกาแข่งกับญี่ปุ่นเลยนะวันนี้ คลิปนี้น่าจะออกก่อนนะลงในติ๊กต็อกแน่นอน ปะ เดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันเลยพูดแล้วตื่นเต้นโอ้ยฝนก็กำลังจะมาด้วยอ่ะ อยากเห็นฝนกันไหม ไม่ใช่อยากเห็นฝนสิลมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าลมกำลังพัดมาแรงมากเลย เห็นไหม เอ้า ใช่เนี่ยลมแรงมาก